ง ครูเป็ดก็ได้เปิดคลาสสอนเต้นแบบเฉพาะกิจให้กับตุ้ย
หนึ่งสองสาม ใน ละคร แล้วไงต่อ
มีผู้ชายดีๆดีดี
ในละคร
มีผู้ชายดีดี
ในละครอ่ะ พอ ในละคร นะคะ มี
มี
ดูมีกระจกนะแบบเหมือน เอ๊ะตุ้ยเปิดไหลเบี่ยงเป็น ทีนี้ transfer น้ำหนักไปข้างซ้าย แล้วมือแบบว่าเฮ้ยผู้ชายดีๆไม่มีในโลกเนี่ย โอเค แหละไป ละคร มี
ใช่
ทุกครั้งที่เปิดดู ละคร ความตรงความที่ทุ่มเท ใน มี
ทำอะไรนั้นไปชมกันครับ นั้นในตุ้ยได้โทรข้ามประเทศมาหาเพื่อนๆด้วยความคิดถึง และครูการทำเก๋สอนน้องๆนักล่าฝันข้ามประเทศซะเลยล่ะครับ
ตุ้ยกดมอค้างไว้
ฮัลโหลจัดไปจัดไป ซื้อของฝากมาลืมเลยซื้อของฝากมาลืมเลย
ลืมเลย เยี่ยมเยี่ยม
เสียงไม่ออก
ของฝากอะของฝากซื้อแยกคนมาให้ด้วยนะของใครของมันอะไรเงี้ย พี่รอนนี่แบบประมาณว่าแบบประมาณว่าพันเดียวพวกเราชาวไซย่าปึ๊กเลยอะ
ยังมีคนปึ๊กกว่าพี่โด่งอีกเหรอซ้อมเพลงยัง
ฝากครูด้วยไหมนี่
ฮะปวดหัวเลยเนี่ย เนื้อจำไม่ค่อยได้เลยผมบิ๊กครับ
ครูบิ๊ก
ซ้อมถึงไหนแล้ว
นี่ใครเอ่ย
ครูบิ๊ก
ผู้การแบ่งท่อนเพลงให้หน่อยแล้ว
อ๋อแบ่งท่อนหน่อย
บอกหน่อยเร็ว
เพลงรวม
เบิร์ดก่อนเลยครับ
เพลงรวมเพลงรวมท่อนแรกสองบรรทัดแรกนะอยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับ fire เธอสวยเซ็กซี่ hot ยังกับ fire ให้เราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับ fire เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับ fire เนี่ย เป็น มีพร้อมกัน4คนตุ้ยต้าบอยมิ้นต่อไปท่อนเดี่ยวตุ้ยนะครับ สอดสายสายตาไปเจอสาวสวย ผมก็เดินหน้าด้านเข้าไป สวัสดีครับน้องสาวไม่ทราบว่าน้องนั้นชื่ออะไร นี่นะครับของตุ้ย ตรงที่เป็น fire fire เนี่ยเป็นผู้หญิงนะ แล้วก็เป็นผู้ชายรวมก็ตัวเธอนั้นร้อนเป็นไฟแล้วก็ fire fire เนี่ยเป็นผู้หญิง ร้อนกว่านี้มีอีกไหมเป็นผู้ชาย
โอ้ตุ้ยที่โด่งนะ
ครับว่าไงครับ
ตุ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราร้องเพลงของพี่เบิร์ดอ่ะโอ้ละหนออ่ะ
คุยภาษาจีนกันเลยเนี่ย
ตุ้ย
ครับแล้วไปครับ
ตุ้ยแล้วตุ้ยรู้แล้วใช่ไหมว่าตุ้ยร้องท่อนไหนบ้างอ่ะ
อ๋อผมรู้แล้วให้ไวให้ไวอย่าเพ้อโดกเร็วครับ อยากจะรักกับพี่รอหน่อยคนนี้คอยท่า
เร็วเร็วเร็ว
มากมาย
แม่ยายไม่ดูถูกรับเคยคนนี้ไว้เป็นลูกจะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลัง
มันต้อง delay
Oh my love for you happy Never find a love like me แล้วนะไม่อยากเป็นดอกไม้แห้งตายโรยรา รีบรีบกลับมาหาที
โอ้โอละน้องน้องรอดีๆเรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลา
ชาติก่อนกันไว้ก็ไปไปไกลตา
กลับมาหาอีก3 ปี
โอ้เก่งมากเลยลูกหนูเพี้ยนข้ามประเทศเลยลูก
ผมยังร้องไม่ได้เลยเพลงเนี้ย ผมอยากจะทดสอบครูการฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
แกฉันมาอยู่ต่างประเทศยังหลอนเพี้ยนที่ข้ามมันอีก
ต่อให้ร้อง28 คนเขายังรู้เลยว่าตูนเพี้ยน
จะเฮ้ย
ครูการอันหนีไปเที่ยว
ผมยังร้องไม่ได้เลยใจเย็นครับ
ได้เพี้ยนถึงฮ่องกง
แน่นอนปะล่ะ
โอ้โหโกอินเตอร์
เฮ้ย